วันนี้พี่ก็อยู่ในโหมดทำอาหารแคนทีนอีกแล้วทุกคน ทำอาหารแคนทีนนี่นะปวดหัวมาก พนักงาน complain เก่ง complain ฉ่ำ complain เหมือนที่บ้านกินโอมากาเสะทุกวันอะไรอย่างนี้ โอ้ยอยู่บ้านกินขนมปังแห้งๆแข็งๆ พอมาที่ทำงานแล้วพากัน complain เฮ็ดหยังให้กินก็ complain ทำอาหารฝรั่งก็ถามหาอาหารไทยทำอาหารไทยก็ถามหาอาหารฝรั่ง ทุกที่นะพนักงานเนี่ย complain เก่ง complain กันเก่งทุกที่เลย วันนี้จะผัดเตอร์กี ทำเนื้อถามหาไก่ทำไก่ถามหาเนื้องงมาก คือพี่อยากจะบอกว่าการที่เรากินอาหารแคนทีน หรืออาหาร cafeteria หรืออาหารที่มีคนทำให้เรากินเนี่ยนะพี่ว่าเราต้องขอบคุณเขาบ้างอะไม่ใช่ว่าแต่ complain อย่างเดียว ขนาดพี่ทำแคนทีนแค่3 วัน พี่ยังปวดหัวมากเลย ไม่ต้องแปลกใจหรอกว่าทำไมป้าป้าแคนทีนเขาปากจัดกันอะคือเขาโดน complain ทุกวัน โดนคำพูดที่มันกระทบกระเทือนจิตใจทุกวันอะ เขาก็เลยปากจัดนะ ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าทำไม มนุษย์ป้าที่แคนทีนถึงได้ปากจัดนะ คือพี่อยากจะบอกว่าการทำอาหารให้พนักงานเป็นร้อยคนอะมันยากนะ มันไม่ใช่ว่า มันไม่ได้ง่ายเหมือนการทำอาหารที่ต่อที่หรือว่าการทำ à la carte เพราะว่าการจะทำให้ถูกปากทั้ง100คนทั้ง200 300คนอะ มันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะฉะนั้นก็คือบางวันก็อาจจะเป็นอาหารที่เราชอบ บางวันอาจจะเป็นอาหารที่เราไม่ชอบ เราก็ต้องเข้าใจนะ เข้าใจแบบมันไม่ใช่มีแค่เราคนเดียวในที่ทำงานเนาะ ก็ต้องเข้าใจคนอื่นด้วย นะ จ่มซื่อๆดอกปวดหัวกับพนักงาน